เธอคือเทวดาเทวดา
ไก่ย่างถูกเผาอ่ะไก่ย่างถูกเผาอ่ะเราจะเอาไว้เสียบอ่ะเสียบตูดซ้ายอ่ะเสียบตูดขวาอ่ะร้อนจริงๆร้อนจริงๆร้อนจริงๆ
เฮ้ย
เอา
ฟังอยู่ปะเนี่ยบอกแล้วจะบอกให้นิ่งๆเอาไว้อ่ะ
โอ้โห
ไม่รู้เรื่องเลยจังหวะนี้แหละเด็ดสุดเลยรู้ป่ะถ้าผู้หญิงเขาเห็นเรานิ่งปุ๊บเนี่ยเขาจะแบบโอ้ตายละผู้ชายอะไรอ่ะช่างนิ่งเหลือเกินอ่ะเห็นแล้วอยากจะกรี๊ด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 เท่เท่ดุจดังภูผา เจิดจ้าเหมือนแสงตะวัน ดูหน้าพี่เวลาเจออะไรตกใจปุ๊บหน้าพี่จะเป็นแบบนี้
เออดูไว้
ไอ้เพชรนี่มันบ้าแต่ไอ้นี่บ้ากว่ายอมให้มันสอนเนี่ย
แล้วเขาเล่นเก่งไหม
ที่หนึ่งทุกปี
มีเสน่ห์เท่ากวงหรือเปล่า
มากมาก
อนาคตนี่จะได้เป็นเท่าแก่เปล่าวะ
ก็ว่าจะนะ
และที่สำคัญนะนิสัยดีเปล่า
ที่สำคัญนะนิสัยดีมาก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 
โอ้ยนี่ยังมีผู้ชายที่ perfect ขนาดนี้เหลืออยู่ในโลกนี้อีกเหรอเนี่ย
เท่าที่ฟังฟังนะ ความหล่อต้องประมาณมาริโอเมาแน่แน่
เมาแล้ว ก็เราๆนั้นนะนะ โอ้ยแหมนี่นะนี่ไงถามบ้าอะไรกันก็ไม่รู้เดี๋ยวสำลีก็เผลอบอกหมดหรอกว่าเรียนอยู่ที่เดียวกันกับสำลีอะแล้วก็เรียนอยู่ห้องเดียวกันตั้งแต่ปหนึ่งอะ
นี่ขนาดเขินนะมันยังตอบเขาทั้งหมดถึงต้นตระกูลไทยนี่ถ้ามันไม่เขินเนี่ยมันไม่ไปขอเขาแต่งงานวันนี้เลยไงวะ
ก็ว่าจะอยู่เสีย
นี่สำลี รักในวัยเรียนเนี่ยเกิดขึ้นได้นะแต่ยังไม่ต้องรีบร้อน
ใช่อืมถูกต้อง
แหมสำลีก็ล้อเล่นนะก็แค่อยากให้เขาได้รับในสิ่งที่สำลีตั้งใจทำแค่นั้นน่ะส่วนที่เหลือจะเป็นยังไงสำลีไม่สนใจแล้ว
โอ้ยจริงเหรองั้นพับห้าพันตัวเลยพี่เชียร์เต็มที่มาคอยขวัญมาช่วยน้องหาแฟนแล้วมา มาเร็วเร็วเร็วหาแฟน
ก็ตั้งเสียกวงเงินทองช่วยพับหน่อยดิ
ไม่โอ้โห
ลุงลุงคะ ช่วยสำลีหน่อยนะคะกติกอะไม่อยากให้สำลีเสียใจอะ
เพื่ออนาคตของชาติบ้านเมืองกวงช่วยก็ได้แต่โบราณบอกใกล้เกลือให้อ้อมไปกินด่าง
โอ้ย
ตัดใจยอมช่วยก็ได้นะอ้อมไปหยิบฝั่งนี้ โอ้โห ตีว่าทำไมวะฮะตีว่าทำไม
ขอบคุณลุงสองคนมากนะคะ
เอ๊
แหม ไอตอนที่สำลีขอให้ช่วยเนี่ยไม่เห็นมีใครอยากจะช่วยสักคนเลย
ไม่รู้ใจพี่เขานี่
เอาละ ทุกสรรพวิชาของอาจารย์เนี่ย อาจารย์ได้มอบให้กับเจ้าหมดแล้วนะลูกเอ้ย แต่ก่อนที่จะกลับไปเนี่ย อาจารย์กลัวว่าจะมีเหตุร้ายเกิดขึ้นกับเจ้า ขอมอบของสิ่งหนึ่งให้เจ้าติดตัวไป ของสิ่งนั้นน่ะ มันชื่อว่า หอก
หอก
พระอบช่วยกันแก้หน่อยสิว่า
พระอบก็บอกพระอบสิ
เอาของมา เอาไป อาจารย์จะเสกให้เจ้าตอนนี้เจ้าคงไม่เห็นว่ามีอะไรอยู่ในมืออาจารย์ ปั๊บ โอ้รับไปซะ
งั้นข้าขอกราบบังคมทูลลาพระอาจารย์พระยะค่ะ
เฮ้ย
นี่มันลิเกนะครับ
ก็นั่นนะสิเล่นสักเคลิ้มเลยครับเฮ้ย เสียงใครวะ
น่าดิ
เออเออเออไม่ไม่เป็นไรเออนี่ดี มั่นใจขึ้นยัง
ครับพี่ครับ
เป็นเพราะพี่ใช่ปะ
ครับ
ดี ดังนั้นอย่าให้เสียเวลาเลย จงใช้วิชาสุดยอดผู้ชาย ไปมอบให้กับผู้หญิงที่พึงปรารถนาเชิญ go
อุ้ยเฮ้ยนี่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 สามีกลับมาหรือยังอะ
ฮะยัง
ตื่นเต้นอะอยากรู้ว่าเอาของไปให้เขาเนี่ยแล้วเขาจะเป็นยังไงบ้างอะ
โอ้ย
มาแล้วมาแล้ว
เฮ้ยมาแล้ว
สำลี นี่เขาว่ายังไงบ้าง
ก็ให้ไปแล้วอ่ะเขาก็ไม่ได้ว่าอะไรห้าสิบห้าสิบ
ก็พี่บอกแล้วว่าอย่าต่ออย่าต่อถ้าพับครบพันตัวนะป่านนี้ร้อยเปอร์เซ็นต์เต็มไปแล้ว
อย่างนั้นเองก็พับไปคนเดียวก็แล้วกัน
ใช่นั่นน่ะสิแค่ห้าร้อยตัวอ้วจะอ้วกอยู่แล้วเนี่ยลุงนี่นะไปขายติมดีกว่า
ไม่เป็นไรหรอกพี่ได้แค่ไหนก็แค่นั้นน่ะ
โอ๊ยนี่ เราจะรู้ได้ยังไงล่ะว่าเขาชอบสำลีหรือเปล่าวะ
นี่คุณเป็นอะไรมากหรือเปล่าเนี่ยเจ้าตัวก็ยังไม่ตื่นเต้นเนี่ยจะรู้ผลมากเท่าคุณเลยนะ
ก็ฉันอยากจะรู้นี่นี่ฉันวาดภาพหน้าตาของน้องเขาเนี่ยว่าคงหน้าเหมือนมาริโอน่ารักฉลาดสุภาพเป็นกันเองเหมือนโตศักดิ์สิทธิ์อ่ะ
เตือนเตือน
หรือว่าทะเลนิดๆแบบก๊อฟเบญจพล
คนนั้นน่ะแก่ไปหัวก็เถิกตัวกระเตี้ยไม่รู้อะไรหรอก
แกดีนักเหรือไงเนี่ย ดาราในดวงใจนะเว้ย
ไอ้พลอยไปว่าไอดอลได้ไงนั่งลง
เลยเหรอเออเออพูดก็พูดเถอะถามจริงเหอะถ้าแกเห็นเนี่ยแกจะอดไม่อิจฉาเขาได้เหรอดูก็รู้คนอื่นนะเขาอิจฉาตาร้อนไอ้นี่อิจฉาทั้งตัวดูตัวดำเออ ไอ้นี่เหมือนกันทำไม เขินอยู่ได้เขินจนหูกลางหมดแล้วเนี่ย
ทำไมอ่ะก็เขินอ่ะ
มีความสุขก็ดีแล้วสำลีเอ้ย
มีความสุขก็ดีแล้วสำลีเอ้ยพี่พูดอย่างนี้ทีไรมีเรื่องทุกทีเลยครับคราวนี้จะมีอะไรอีกเปล่าเนี่ย เฮ้ย แย่แล้ว
ทำไมป่านนี้ยังไม่มาอีกเนี่ยโทรไปก็ไม่รับ เหลวไหลจริงๆเลย
ก็ลำไปก่อนดิ
ปวดอะไร
เออ
ขอโทษทุกคนด้วยนะคะที่มาสาย พอดีเรามีเรื่องอ่ะ
ฮ่า ชิชามาเสียหล่อนแหมน้อยใครบังอาจหาเรื่องน้องกระติกเดี๋ยวพี่เพชร ไปเคลียร์
มันมันเคลียร์แล้วค่ะไม่มีอะไรแล้ว
เคลียร์แล้วเคลียร์คนเดียว
ค่ะคนเดียว
อุยตายอุยตายวายกรีดผู้หญิงยุคใหม่
เฮ้ย นั่นของขวัญที่เราฝากซื้อให้รุ่นพี่ใช่ป่ะ
เฮ้ยอย่าไปหยิบของเขา
อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
เฮ้ย นี่มัน
ขวดโหลที่ใส่นกห้าร้อยตัวที่พวกพี่ช่วยกันพับไง
เอ่อไออันที่แกบอกว่าแกจะไปให้ผู้ชายที่แกชอบใช่ปะ
เฮ้ย แล้วขวดโหลอยู่ที่น้องกติกนั่นก็หมายความว่า
กติกคือผู้ชายคนนั้นเหรอ
จะบ้าหรือเปล่าคุณคิดได้ยังไงเนี่ยคือมันหมายความว่าไอ้ของชิ้นนี้ผู้ชายคนนั้นเขาก็เอามาให้กติกอะสิ
เฮ้ย เขาเอานกที่เราพับไม่ให้กติกเหรอ
อืม
โอ้โหใช่เลยมองตาค้างแบบนี้ คำตอบคือใช่
พี่เพชร
ฉันถามอะทำไมไม่ตอบ
เขาคงอยากจะตอบแหละ แต่พอรู้ว่าเป็นความจริงมันเลือกตอบอะไรอ่ะ
ไอ้จ้า เอา
สำลี
เธอคือเทวดาเทวดาเทวดาคือเธอเธอคือเทวดา